เออได้ ตรงไหนอ่ะ ขอเช็คได้ดอง เอาไหนอ่ะ ห้าสี่สามสองครับป้าครับกับการแถลงข่าวคอนเสิร์ตแม่ Mariah Carey ในวันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ครับคนเยอะดีค่ะสนุกดีค่ะ นี่ก็เป็นแฟนคลับเขา
อืม
<laughs>
มีแบบว่าติดตามผลงานเพลงอะไรของแม่มารายที่แบบว่า
อุ้ยตามตั้งแต่เป็นสาวแล้ว ตั้งแต่เราแบบว่า โอ้โห ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะไม่เด็กหรือเปล่า
เด็ก ป้าเด็กตลอด
<laughs> คือตามมาประมาณสามสิบกว่าปีสี่สิบปีได้อะแต่ว่าติดตามเขาอะ
ก็ อืม
คือตั้งแต่ตอนเขาเข้าวงการใหม่ๆเลย
เออมีเพลงอะไรที่แบบว่าแม่ก็คือฟังแล้วแบบ จึ๊กไหมฮีโร่หรืออะไรใดๆไหมเพลง
เพลงคริสต์มาสค่ะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าเพลงคริสต์มาสเป็นเพลงที่เขาแบบ
คิดว่าอ๋อ เออ
เขาแบบว่าเพลงจำอะ
ตำนานของอะไรเพลงอ่ะของแม่ร้อง
ตือว่าตือว่าเขาเป็นตำนานจริงๆ แล้วเวลาเขาออกคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยเขาเก่ง คือเขาเป็นคนเสิร์ฟแฟนคลับเก่งด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเสียงเขาอะมันมีเอกลักษณ์อะเนาะ แล้วก็แบบว่า เสียงเขาแบบ
สูงมาก
เพดานแตกอะ
เออ แม่เคยลองไหมว่าเราสามารถเป็นยังไงลอง
ไม่ไม่น่าจะถึงเขาค่ะ
แต่แม่ก็ร้องติดตามฟังของมาอะไร
ก็ฟังฟังมาตลอด แต่ว่าเขาอะเพลงเศร้าเขาอะมันจะแบบว่าเศร้าจริงๆนะเพลงเขาอะ
คิดว่าการมาเล่นคอนเสิร์ตของมาอะไรกันนี้แม่จะอยากเห็นอะไรเซอร์ไพรส์อะไรจากแม่แม่มารายไหมครับ
<laughs> คือเขามาเมืองไทยบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ตือว่าคราวนี้ตืออยากเห็นความเป็นดีว่าของเขาเหมือนเดิมนะแต่ตือว่าเขาน่าจะมี อะไรที่มี sense แบบว่าของความเป็นไทยนิดๆตือว่าตือว่าเขาต้องมีอะไรแบบซ่อนๆอยู่คิดว่า
ก็คือไม่พลาดแน่นอนแม่เนาะกับ
ค่ะไม่พลาดแน่นอนค่ะเพราะไงก็เป็นแฟนเขาอยู่แล้ว
อยากให้แม่ฝากหน่อยครับสำหรับคอนเสิร์ต
ก็ฝากมาดูกันนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตจะมีเดือนตุลานะคะแล้วก็ ยังไงก็ต้องมาดูอะเนาะเพราะว่ามันคอนเสิร์ตของมาลายอะ <laughs> ค่ะมาติดตามกันนะคะ
ก็มาดูติดตามกันเนาะ อ่ะแม่ก็คือยังครองตำแหน่งตำแหน่งมือหนึ่งเบอร์หนึ่งเจ้าแม่คอนเทนต์อยู่โอ้ยเห็นทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ
เอออันนี้เราคือแบบจะไม่สลับบัลลังก์ให้ใครนะแม่เนาะ
<laughs> โอ้ไม่ได้เป็นขนาดนั้นเป็นตัวเล็กๆเอง <laughs> เราขยันเราขยันทำมากกว่า
โอ้ รวมมา อืม มันมันพอมันเป็นโซเชียลนี้แม่มันยากกว่าเดิมไหมเราต้องแบบเออมีคอนเทนต์เสิร์ฟตลอด
จริงๆมันก็ไม่ยากเนาะมันก็อยู่ใกล้ตัวเราเมื่อกี้ก็ไปถ่ายกับพี่ก้องมาก็ได้มาแล้ว
อ๋อ
พี่ก้องก็กินยาแบบว่า คือกินพี่พี่พี่ก้องอ่ะเมื่อกี้ก็บอกเราควักลูกอมเด็กมากินของเขาก็ควักลูกอมคนแก่มากิน
เออ เราก็ไม่ได้กินกับเขาลูกคนแก่
<laughs> ก็อะไรนะคะ
เราไม่ได้กินกับเขาด้วยลูกคนแก่
อ่ะเราไม่กินค่ะเราไม่กินคนละรุ่นกันเพราะพี่ก้องเขาแก่แล้ว <laughs>
เรายังเด็ก เออ เออ
เขากินยาเหมือนกินแบบว่ายาอมเหมือนแม่จะกินอ่ะ
เออแม่ก็รวมแก๊งลูกๆเนาะแก๊งน้องลิสาแก๊งยี่หวีก็บอกมาอยู่กับแม่แม่แบบ
ค่ะ เออไม่ไม่ได้ไม่
ไม่ได้อยู่เลย
เออไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่แต่ว่ามีเวลาก็มาเจอกันค่ะคือมีเวลาก็มาเจอกันแต่ว่าทุกคนเขาก็มีแฟนกันหมดไงตอนนี้เราก็แบบ
ใช่คอนเทนต์ อ๋อ อ่ะ
คือเวลามี ก็น้อยลงเพราะว่าทุกคนมีแฟนหมด
แต่ ป้าก็มี
ก็แฟนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับลูกสาวเนี่ย
ไม่ก็คือจะถามเนี่ยว่าของของคือมีแฟนมีคนคุยมีอะไรอยู่
<laughs> ใครคะ
เราป้า
อ๋อมีค่ะมีมีค่ะ
เออ
มีมีค่ะมีสามีเป็นตัวเป็นตนค่ะ
อ๋อแล้วเปิดตัวไม่ไม่เห็นไม่ไม่ออกสื่ออะไรเลยอ่ะ
ค่ะ เขาไม่ชอบออกสื่อเขาไม่มีโซเชียลค่ะ
อ๋อเราจะไม่เห็นแวบเห็นเงาอะไรเลยป้า
จริงๆมีแฟนเยอะนะ
อ๋อ กี่คนคะป้า
<laughs>
กี่คนคะ
กี่คน
นับไม่หมด
ขอยืมมือยืมมือยืมมือหน่อย
ไม่พอ
<laughs> ไม่พอ
ไม่ที่จริงคนเดียวนั่นแหละ
มีหลายคนจริงๆมีแฟนหลายคน
แฟนอะไรแฟนคลับ
ไม่จริงๆมีแฟนหลายคนแต่แต่สามีมีคนเดียว
แฟนคลับ อ๋
เออ
ป้าตือต้องบริหารเวลาตัวเองไงบ้างคะให้มีความรักเท่าๆกันกับแฟน
อ
<laughs> ก็ ไม่ได้บริหารอะไรเลยคือเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็ทุกคนก็มาเสิร์ฟเราเอง
ว้าว เป็นเพราะอะไรคะ
อ๋อ แม่มีอะไรมัดใจคะ
ด้วยความน่ารักของเรา
คือมันไม่ใช่ความน่ารักเราคิดว่าเราเกิดมาแล้วแบบผู้ชายหลงรักเราอ่ะ
อืมเป็น
ปกติปกติคือเขาเข้ามาเองหาเองมาหมดเลย
คือเข้ามาเองตลอดเบื่อมากนะบอกเลยฝากประกาศตรงนี้นะคะว่า
เออ
คือบอกแล้วหยุด ดี เอ็ม มาหาได้แล้วแล้วเพราะว่าตอนนี้บัตรคิวเต็ม
เออ
pre-order ก็เต็มแล้วคือไม่ต้องการรับแล้วนะตอนนี้นะ
เออ มี
คิวที่มีเท่า
คือ
คนบอกว่าผมชอบ
ไหร่คะแม่
คือมันเยอะมากจนแบบว่าจนแบบ ไม่มีเวลาจะทำงานแล้วต้องไปเดทกับผู้ชายนี่เบื่อมาก
มีคนบอกว่าหนุ่มหล่อมีหนวดผมขอไอจี
เออ
ก็เป็นโรคอีกใบหนึ่งอืมมันพูดว่าไงดีอ่ะคือมันเดี๋ยวนี้สเปคมันไม่เลือกแล้วไง แต่ก็แบบว่าก็ขอยุติไม่รับ pre-order แล้ว
เราจะเลิกไหมแบบเลิกตอบ ดี เอ็มไม่อ่านแล้วอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมีคนเข้ามาหา
เรื่องตอบดี เอ็มอะไรอย่างนี้ไหมไม่อ่านแล้วใจไม่ออกมา
เออเลิกตอบ ดี เอ็ม ไหมก็คนโง่เนาะจะไปเลิกถ้าเลิกตอบอะเนาะ <laughs> อ่ะเรา
เอาเราฉลาดแล้วเราตอบ
เออเราฉลาด
เราไม่ได้ไม่ได้ผู้ชายคือพลังชีวิตของเรา
เออ เอ ออืม
ผู้ชาย
ผู้ชายคือพลังชีวิตของเรา
เออถ้าถ้างั้นเราต้องบริหารกี่คนจำนวนกี่คนดีแม่ที่แบบจะสบายใจเรา
บริหาร ตอบที่เข้ามาในแต่ละ
ก็คือถ้าเจ็ดวันใช่ไหม
ครั้งของเรา
เออ
ฮะเจ็ดวันเนี่ยรอคิวต้องประมาณสามอาทิตย์
โอ
โอ้
้
นะนาน
โหสามที่เลยเหรอ
เพราะว่าวันเจ็ดใช่ไหมเจ็ดวันใช่ไหมเจ็ดวันสามอาทิตย์ก็วนมาหนึ่งรอบ
อยู่นะ
เออ
ข้อความที่ทักมาเป็นแนวไหนบ้าง
เป็นแบบว่าเออน่ารัก
เออมาชมอย่างนี้หรอ
เออ มาชมว่าน่ารักแล้วเราก็เลยบอกว่ามีเบอร์บัญชีไหม
อ่ะ
แม่ก็คือเปย์ไหม
ชมละเท่าไหร่
ใช่มานี่เลยมานี่เลยนี่ยาแผงเนี่ย
เออเออ
Money not everything ไหมแม่
ชมชม
อะไรนะ
Money not everything การเปย์การมีเงินสำคัญไหม
เออการเงินก็สำคัญนะคะ
ถ้าผู้ชายจะเข้ามา
เพราะว่าที่ทำงานทุกวันนี้คนชอบถามนะคะ ก็แถลงกันตรงนี้เลยเนาะว่าคนถามว่าทำงานเยอะเพื่ออะไร
เออ
ก็อยากจะทำให้แบบว่าทุกคนมีความสุข กระจายรายได้ให้ทุกคนมีความสุข
เออชมละเท่าไหร่ครับป้าตือ
สุกแล้วเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ชมละเท่าไหร่คำชมละเท่าไหร่
ชมแล้วเท่าไหร่
โอนครั้งแรกเออ
คำชมหนึ่งก็ประมาณแบบ ก็ประมาณแบบสามหมื่น
ทองบาทหนึ่ง
สามหมื่นเลยเหรอ
สามหมื่น
สามหมื่น
ทองบาทหนึ่ง
ไม่ไม่ถึงค่ะเนี่ยคน
ทองบาทหนึ่งจริงไหม
เออเอาไป
นี้แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะคนนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวกลับไปชมเลยนะป้าตือ
ถ้าสมมติว่า
อะไรนะ
พวกหนูชมได้ไหมแม่ชม
เออถ้าพวกหนูพวก
ได้ไหม
ได้ชมได้เท่าไหร่
หนูจะราคาเท่าไหร่
ชมแล้วเท่าไหร่
พอดีว่าเป็นคนไม่ชอบเติมเกย์
ไม่ชอบเติมเกม เกมยังไม่ได้เลย
กระเทยหมดเลยค่ะตรงเนี้ย
ได้เดี๋ยวนี้เราลื่นล้มได้หมดแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะจะบอกว่าจริง
เออ
ๆ แล้ว ตอนนี้คนที่ขึ้นหิ้งที่สุดอะคือทอมนะมีทอมมาจีบ
ว้าย
วาย
คือทอมมาจีบตอนนี้ขึ้นหิ้งที่สุดเป็น number one
เอารอให้ไปที่
เราชอบด้วยแล้วเราก็ชอบด้วย
รัก
เออ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะจริงเหรอพี่ก้อง
มีทอม
ทองบาทหนึ่งเหรอคะ
ทอมเนี่ยทอมทอมมารักเนี่ยคนนี้คือทอม
นี่คือทอม
พี่ก้องเป็นความที่จะมาเปย์ให้แม่
เราสองคนเป็น boy love
เอ
ไป
ใช่
อ
Boy Love The Project
เออเอาเขาเขาโฆษณาเลย
เขารออีกแล้ว
แล้ว
ฟังนะจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยคือมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าลงทุนปะพูดได้ใช่ปะพูดได้คือจริง ๆ ลงทุนไปประมาณแบบสามพันกว่าล้าน
เออ
คือเราไปถ่ายแบบว่าทุกทวีปเลยนะ เราเล่นด้วยกัน
เออ
แล้วก็ love scene เล่นจริงของจริง
และ love love scene
เอ็นซี เอ็น ซี หนักเลย
ไม่คือมีการแลกหน้านัวปาก
เดี๋ยวเราดู
เออ แล้วใครแล้วใครต้องเล่นเป็นโพไหนแบบเคะเมะใครจะเป็น
เออเป็นแนวไหน
เออใคร
อะไรคะ
ไม่เวลาเล่นอ่ะจริงๆ คือมันแล้วแต่บท คือถ้าเราย้ายไปตามที่ต่างๆ คือบางทีอ่ะคือถ้าชุดไม่พอใช่ป่ะเขาก็เล่นเป็นฝ่ายหนึ่ง
เออ อ่
เออ
และถ้าชุดพอเราก็เล่นอีกฝ่ายหนึ่งก็
า
เออ
สลับกัน
หรือบางทีก็คือเล่นตามข้างขึ้นครึ่งแรมอะค่ะ
ตามเวลาน้ำลดนะคะ
เออ เราจะได้ชมตอนไหนนะคะเรื่องนี้
เราจะได้ชมกันคือเนี่ยมันขึ้นเป็น
เรื่องนี้
digital footprint แล้วป้าตอนเนี้ย
ไม่แต่เรื่องนี้บอกเลยนะลงทุนไป สามพัน กว่าล้านจริง ๆ ที่เราเล่นคู่กัน
อันนี้คือ
แล้วเรามีนางเอกคนพี่เหรอนั่นน่ะ
สามพันกว่าล้าน
นางเอกคนนี้ไงนี่นางเอกนี่นะเอามาเลย
เราสองเราสองคนเล่นอะไรอะคะ
คนนี้ คนนี้คือนางเอก ซึ่งในเรื่องอ่ะเราสองคนน่ะเล่นเป็นสามีภรรยากันเราเป็นแฟนกันแต่แต่เนี่ยจริง
นี่เป็นมือที่สาม
ๆ คือมือที่สี่มือที่สามมาเป็นตัวละครลับ
เออ เออ
ซึ่ง มือที่สี่เนี่ยคือ
เป็นกระเทย
ใช่ นี่คือแบบว่ามือที่สี่
เออ
ติดตามนะพี่ละครจะออกประมาณอีกสองเดือนแล้ว ลงทุนไป สามพัน กว่าล้าน
สองเดือนนะคะ
ออกวันที่สามสิบสองค่ะ
พี่ได้สาระอะไรบ้างจากวันนี้
เดือน อ่ะต่อกันต่อต่อ
กับสวัสดีค่ะ อะไรแบบ
ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยแม่
ฮะ
พี่เมย์ฝากคอนเสิร์ต
พี่อยากถามอะไร
เอาฝากคอนเสิร์ตค่ะแม่ค่ะ
ฝากคอนเสิร์ตฝาก คอนเสิร์ต
อ๋อ คอนเสิร์ตใช่ไหมคะ เออคอนเสิร์ตของคุณแม่นะ
แม่หมี
แม่หมีแม่หมีก็จริงๆ คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าจริง ๆ แล้ว การที่บอกว่านักร้องระดับโลกมาเมืองไทยเนี่ย ถือว่าเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มีเสน่ห์ที่สุดตอนนี้เมืองไทยนี่เป็นแบบว่าแบบสวยมากทุกคนจะมาลงที่เมืองไทยหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตามเลย และโดยเฉพาะคอนเสิร์ตของแม่หมีของเรา
โอเคต้องมาดูกันนะแม่เนาะ
มาดูกัน แต่วันนั้นนะขอขออย่างเดียวได้ป่ะ
ค่ะ
อย่าเอากล้องมาแอบถ่ายนะ เพราะวันนั้นอาจจะมีแฟนไปด้วยหลายคน
อ่า
โอ้
เพราะแฟนแต่ง
เอา
drag
แม่แม่รอดแล้วเขาเตรียมไปแล้วเนี่ย
แฟน cover มาลาย
แฟนแต่ง drag เป็นมาลายหมดเลยในเวอร์ชันต่างๆ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่รับ
ะ
เดี๋ยว
เป็นเสิร์ตถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปก่อนครับอ่ะถือไมค์ไว้ก่อนป้ากล้องนี้นะกล้องนี้นะครับโอเคครับกล้องอื่นได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ป้าตือ